สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ออกมาข้างนอกสูบยาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกลางคืนพี่น้อง ถนนใหญ่ บรรยากาศหนาวได้พี่น้องเอ้ยกรุงเทพก็หนาวคือกัน กลางคืนนี่เขาเจ้าเอาของมาลงเอาพวกไก่ พวกไก่ เป็นผักเป็นไก่หลายอย่างพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไส้กรอกเป็นกะหลอกกะหล่ำหยังเนี่ยตลาด เพราะว่าเขาเจ้าเปิดกลางคืนอยู่แล้ว กลางคืนกลางเว็นมีครบพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง กรุงเทพกรุงเทพ บ้านเฮาแฮ่งสิหนาวแล้วอยู่ลาวเนาะ รถกำลังติดเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มาสูบยาก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ รถคันนี้ก็คือเขาเจ้าเอาปลามาลง เป็นปลาเป็นเส้นหลายอย่างไก่ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่งเลยจังหน่อย กลางคืน บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง ส่วนทางนี้โอ้ยรถติด เพียบเลยพี่น้อง เขาเจ้าเอาไก่ลง ไก่เป็นปลายังเลย ไก่เป็นรถเลย น้องไก่ ไก่ไก่พี่น้อง ไก่ในรถ ไก่เลย มีแต่ไก่ทั้งนั้นเลย ปลาก็มีพี่น้อง โอ้ย อันนี้เป็นปลาพี่น้องปลาเลย ปลา พันปลา ระหว่างบรรยากาศยามกลางคืน ก็โอเคพี่น้องเอ้ย น้ำก็ขึ้นหลายช่วงนี้ เดี๋ยวสิเอาลงไปยาวๆให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ยรถติดไปติดเลยบาดนี้ <coughs> รถติดไปติดพี่น้องเอ้ย โอ้ถนน รถ ขนาดเลยติด บรรยากาศ วันเสาร์พี่น้อง มื้ออื่นนี่วันอาทิตย์นี่นี่ขนาดกว่านี้อีก บ่จักรถบ่จักคน เออ <coughs>